ถ้าคุณอยากจะลงทุนในธุรกิจน้ำดำ ตัวเลือกของคุณคงไม่หนีแบรนด์ใหญ่อย่าง coca-cola หรือ pepsi แต่เราจะเลือกอะไรดีล่ะครับ มันต่างกันด้วยเหรอ คำถามนี้เราจำเป็นจะต้องเข้าใจ business model ของเขาสักหน่อยครับ เพราะเบื้องหลังแบรนด์น้ำอัดลมที่เราคุ้นเคยกันจริงๆ มีโมเดลธุรกิจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ coca-cola หรือ KO ใช้โมเดลธุรกิจในการขายน้ำเชื่อม หรือที่ระบุในงบว่า Concentrate ให้กับบรรดา bottler หรือโรงงานบรรจุขวดทั่วโลก มันทำให้โค้กไม่จำเป็นจะต้องลงทุนหนักในเรื่องของโรงงาน รถขนส่ง หรือศูนย์กระจายสินค้าครับ ข้อดีคือมันทำให้margin สูงครับ เพราะเพียงแค่โค้กขายสูตรลับกับน้ำเชื่อม ก็ทำกำไรกว่าหมื่นล้านต่อปีแล้วครับ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ เพราะรายได้ของโค้กจะขึ้นอยู่กับการบริโภคน้ำดำของมนุษย์โลกล้วนๆเลยครับ ซึ่งมันสวนทางกับ pepsi อย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะ pepsi ไม่ได้พึ่งพารายได้จากน้ำอัดลมเท่านั้น แต่ยังมีรายได้จากแบรนด์ขนมอย่างฟริโตเลโดริโทส ชีโตสและรัฟเฟิลหรือจะเรียกอีกอย่างว่า pepsi อาจจะเป็นร้านขายขนมที่มีน้ำดำเสิร์ฟด้วยก็ได้ครับ และนี่คือข้อดีของ pepsi ครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้จากน้ำอัดลมลดลง pepsi ก็ยังมีรายได้จากแบรนด์เหล่านี้คอยพยุงงบครับ แต่ก็ตามมาด้วยต้นทุนทางการผลิตที่สูงกว่า มันทำให้ pepsi มีmargin ต่ำกว่าโค้กถึงเท่าตัว เพราะธุรกิจอาหารต้องใช้ต้นทุนทางการผลิตและการกระจายสินค้าที่สูงครับ ดังนั้นถ้าคุณชอบธุรกิจที่มีmargin สูง และลงกับน้ำดำเป็นหลัก coca-cola อาจจะเป็นคำตอบสำหรับคุณครับ แต่ถ้าคุณชอบการกระจายความเสี่ยง และมีproduct line ที่ครอบคลุม pepsi ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เลือกที่จะลงทุนในหุ้นตัวไหน คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับอ๋อและข้อเปรียบเทียบอีกอย่าง coca-cola เขาไม่ได้มีรายได้กระจุกตัวอยู่ในอเมริกาเหมือน pepsi นะครับ